We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. Clap your hands, please. From Paris down to Turkey. We've won the fucking lot.
โอเคสวัสดีครับ Reaction อันนี้ pre-season นัดที่ 2 นะครับลิเวอร์พูลเจอกับ กรอยเทอร์อะไรสักอย่างไม่รู้อ่านยากที่ผายกรอยเทอร์ฟรู <laughs> ไม่รู้อ่ะ อันนัดที่ 2 แล้วกัน โอเค นี่โกเรานะครับอลิโซมาแล้ว แล้วก็เมื่อกี้เห็นแวบๆมีฟานไดนะ ฟานไดเตติปด้วย โอเค เทนน่าจะเล่นกลางนะ ถ้าให้เดานะเมื่อกี้เหมือนเห็นแบบ แวบๆคู่กับแม็กอลิสเตอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมเรียกว่ากอยเทอร์แล้วกันทีมกอยเทอร์แล้วกันนะ ไม่รู้ <laughs> กลัวเรียกผิดวะ เกมใกล้เริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกคนเตรียมตัวกันแล้วลงในสนามละ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเก็บชัยชนะได้ไหมนัดนี้นะครับ โอเค ทีมเจ้าบ้านเขี่ยก่อนนะครับกอยเทอร์นะครับ จากซ้ายไปขวานะ ของเขาสีขาวเราสีแดงนะ โอเค เกมใกล้เริ่มละ โอเค เกมเริ่มแล้วครับเขี่ยละ ตะโกนสั่งกันนะโคตรดังเลย โอ้ยาร์ดไปแล้วเว้ย ไป ไป ยาร์ดพลังใบ ไป ไปเดี๋ยวแม่งหักแล้วยิง หักยิง โอ้ เฮีย ลุยดีอาร์นาทีที่ 7 นะครับ เกือบแล้ว กูบอกแล้ว มึงเจอพลังใบพี่กู <laughs> เนี่ยหักปึ้ง โอ้โห หักแค่จังหวะเดียวนะ ปกติจะหัก2จังหวะ หักอีกล็อกหนึ่งอะแล้วค่อยยิง อันนี้แม่งหักแม่งยิงเลย เกือบไอ้เหี้ยคนดูน้อยอย่างนี้มาไทยเดี๋ยววะ แต่เราสนามไม่ดีนะ <laughs> สงสารแฟนสเปอร์เลสเตอร์ชิบหายเฮ้ยไม่ดูบอล
ได้อยู่นะ
สนามยังไง ยิงเลยไหม อ่าฮะ อยู่ที่ดีอาร์ส เรียบร้อย ดีอาร์สยิงเข้านะครับ นาทีที่ 21 40 50 แล้วตอนนี้ ไอ้เหี้ยคิดว่าไม่เข้าเลยนะ แม่งเข้าเฉย ดีครับดีครับดีมากนะครับนำสกอร์ไปแล้ว 1-0 ผมแก้สกอร์ก่อน เจ็บปากนะพูดมากไม่ได้ ลิ้นเป็นแผล ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าได้ยินแบบ เสียงแปลกๆอ่ะ ลิ้นก็เป็นแผลแล้วพูดไม่ได้เนี่ยจังหวะที่ดิอาร์สลุยมากระชากขวามาแล้วยิงเลย มารอจังหวะนี้อยู่นะ
ไม่ดีนะ
ดีดีดีเฮ้ยเฮ้ยไม่ล้ำหน้า ไม่ล้ำหน้า เอาไอ้เหี้ยไม่เข้า บอลแม่งเด้งนอก เข้าตะข้างตะข่ายกูนึกว่าเข้า ไอ้เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วดีแล้วแต่โจต้าไม่ล้ำหน้านะเพราะว่าจังหวะสอดมาดีอาร์ตมันล้ำ แต่มันไม่ได้เล่น เออ อุ้ยเฮียเอ้ยเสียดายว่า โอเคอยู่ที่ดีอาร์ต กระชากไหม กาโป 1-2 โอ้ย เฮียข้ามคาน คืนโกน่าจะเคเทอร์แล้วว่ะ อ้าวคุยเอ้ย ไอ้เฮีย ไม่เอาโกแอเดียนไอ้สัส ให้บอลกันไม่ดีนะเสมอแล้วนะ 1-1 แล้วนะ อะไรพวกมึงเล่นอะไรกันมึงกลัวบอลไม่ตื่นเต้นเหรอ เสียซะเองนะโอ้โห แป๊บนึงขอดูภาพช้าก่อนอาเดียมาส่งให้หลังแล้วหลังเหมือนโดนแย่ได้นะ เออมึงไม่หวดไปเลยวะไอ้ห่าเอ้ย เออนูนเยสมึงต้องยิงคืนแล้วนะเฮีย1 เท่าแล้วนะ เพิ่งจะเริ่มแม่งไม่ถึง3 <laughs> นาที โอ้ยกูปวดหัวเลยว่ะเฮีย โอเครับได้นะรอบนี้เฮียเอาสาเดียลื่นอีก <laughs> เฮียอะไรของมึงวะเนี่ย ลิซาร่าหลุดซาร่ากระชากไป บอกแล้วยิงคืน นูเยสนะครับนาที 49 นะครับนูเยส ไล่นำแล้วนะ เออมันต้องอย่างนี้ดิเฮียไม่ใช่ไปแพ้เขาไอ้ห่า <laughs> นูนเยสยิงเข้าเสาแรกนะ ดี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  จังหวะซาร่าใส่ตัดเข้ามานูเยสวิ่งมาแล้วก็ งัดเลย หลังมันไม่ทันว่ะหลังมันหลวม เฮ้ย โอ้โห 3-1 นาทีที่58 25 วินะครับ ซาร่างัดมาให้นูเยสล็อกอีกทีหนึ่งแล้วยิงเท้าซ้ายสวยมากดีมาก โอ้โห แป๊บนึงนะผมขอแก้ก่อน ดีมากครับ 3-1 แล้วนะครับ
You have the pace of Darwin Nunez.
ล้ำหน้าเปล่า
Flag, and it will come loose, and it will be a goal.
โอ้ โหไอ้เหี้ย
Liverpool are none too pleased because they're absolutely adamant that there was an offside in there.
ไม่ล้ำหน้าวะไอ้คนนั้นน่ะ เออ
But the goal is given, and it's 3-2.
3-2 แล้วนะครับ เฮ้ย จังหวะตอนแรกเหมือนจะล้ำนะ
Certainly check the legality of it now, but
นาที 67
VAR ruled it out, so
<laughs> I just say there's no VAR yet.
yeah,
3-2 ได้มาละ
3-2, but yes, midway through the second half there.
เนี่ยจังหวะคนเนี่ยไม่ล้ำหน้าเหรอ
Petrov didn't let.
Playing a much more advanced role now with all the changes. And there's the pass and the finish.
โอ้ย 3-0 ไอ้ 3 เท่า
Really high quality from Seeb. It's 3-3.
เออยิงดีนะลูกตีเสมอ
Real quality goal that.
โอเคให้ชาวบ้านได้เฮบ้างนะครับ
It's a heck of a finish by Seib, one of the substitutes.
ไอ้สัตว์ไม่ใช่พลิกแพ้นะ <laughs> ไม่ได้นะพลิกแพ้ไม่ได้นะ นาทีที่ 73 นะเขาตีเสมอละ
20s looking to
เออให้เด็กเล่นนิดเดียว
rebuild his career, starting in Liverpool have
พอ โอ้โหเปลี่ยนโกยชิบหายอะโกเด็กด้วย <laughs>
made those changes. Scanlon and changes as well.
อ๋อให้น้องมาเล่นมั่ง
For Greuther.
นาที 74 แล้วนะครับตอนนี้สกอร์ 3 เท่าแล้วนะ
Salah.
ไปไปโอ้ยระวัง
Oh, that's given away. And it might be
โอ้โหไอ้เหี้ยมันยัดให้ซาร่าไปหน่อยวะ
overhit in the end. He very nearly took it in.
มันยัดให้เกินไปอ่ะถ้ามันยิงเองก็ได้
Go Greuther again.
เอาละแม่งมาแล้วไอ้เหี้ย
It's towards Seeb, who strikes and scores again.
โอ้โห ไอ้เหี้ย 4-3 โอ้โหแม่งยิง ดีว่ะ
Well, the first was the really good finish. The second is equal to it
ไอ้เอ็กเป็กเหี้ยละ
because he's caught it absolutely beautifully. And he's turned this game round in a couple of minutes.
Well, it's all happening in the second half, isn't it?
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
Again, Liverpool caught on a counter. But all credit to that man there, see.
โอ้ โหแม่งยิงดีว่ะ เฮ้ยไม่ล้ำหน้า
He's forced very, very wide.
ว่ะ
The red shirts are coming in support, and Salah is there, and it's 4-4. And that's a really, really good finish.
ขอบคุณ ที่ไม่แพ้
He had the ball and watched the ball
ไอ้เหี้ย 4-4 จนได้นะครับซาร่านะครับนาที 88 นะครับนูเยสเปิดมานะ
Karlsruhe, Liverpool have scored get themselves. Looks like
แพ้กูก็นอนไม่หลับอ่ะ
I said that before
แพ้ทีมอะไรก็ไม่รู้
scored another goal, but it's again, it's a breakaway goal, isn't it?
โอเค
Pace of the Nunez, and
โอ้ยซาร่าไม่เกี่ยวขาซ้ายพอดีเลยนะ เกือบออกนะ เอาเว้ยจริงแล้วเว้ย สวยทะลุช่องนี้ดี โอ้ย ไม่เข้าได้ไงวะ ไอ้เหี้ยไม่งั้นจบอะนะ ไอ้เหี้ย โอ้โหนูเยสอะยิ้มแห้งเลย ครบ90 นาทีแล้วนะครับ อ้าวเปล่าจบเลยเหี้ย โอเค 4-4 พอ <laughs> จบเกมแล้วนะครับรีเวอร์เราเสมอกับ ทีมนี้ไปนะครับ 4-4 นะ ไม่ได้ซาร่าที่แพ้แล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปเชียร์กันต่อว่าจะเจอใครนะครับ pre-season สนุกสนุกดี ถือว่าเป็นการวอร์มทีมนะ เพราะว่าเขาก็เปลี่ยนแบบ เล่นสำรองกับตัวหลักอะ่ะ ให้น้องๆได้เล่นมั่งอะ่ะ โอเคดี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 เดี๋ยวเจอกันใหม่ ฝากกดติดตามด้วย ใครที่ไม่กดก็กดให้หน่อย ช่วยกันนะครับ เราเด็กรีเวอร์ ไม่ใช่ก็กดได้ เนี่ย <laughs> เซลฟี่กับเจเกนเนี่ย เออเออเออไว้เจอกัน บ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกัน